กราบสวัสดีครับ คุณแม่กราบสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดี
สวัสดีครับ
จ้า
ค่ะแม่
แม่จอยครับสวัสดี
จ้าจ้า
จอยสวัสดี
ครับ
คุณ
จ้า
ค่ะ
แม่จอยเนาะสมซื่อจะได้เล่าก็ได้
สวัสดีจ้า จ้า
ครับ งวดที่ผ่านมาพอเที่ยงครับเข้าเลขมากเนาะครับ
แม่นครับ
ตรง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 ๆครับ
เก้าห้าเต็มเต็มๆเลยแม่นบ่
ครับผม
เก้าห้าตรงตรงเต็มเต็มๆครับผมท่านผู้ชม
ครับถือให้เอฟ ซีเบิ่งนะครับ
ต้องหาเออต้องกลับเอาเนาะ
อืมนี่ครับ
ครับผม
เพราะว่าเลข
ถ้าครับเอาเป็นเลขเก้าเป็นเลขหกเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ
เออ
แม่นคันคันคือแอดแอดมินเคยบอกเนาะบายแอมเนาะ
ครับ
ว่าเลขเก้านี่ให้กลับหัวเป็นหกนำเด้อว่าซั่นถ้ากลับ
อืม ถือเทิง
ครับ
หัวเป็นเก้าห้าเก้าเก้าหกโอ้หกห้าจังซี่มันก็เข้าทั้งหลังทั้งบนเลยครับท่านผู้ชม
ล่างเทิงบน แม่
ครับ
เอ้างวดนี้ก็ถือว่าโอกาสดีครับผมได้มาติดตามตัวเลขกับคุณแม่จอยอีกครั้งหนึงเนาะผมเนาะ
แม่นเลย
ครับผม
จ้า
ฝันหรือบ่แม่
ฝันแล้วฝันเห็นพ่อ
ฝันเห็นพอ
เออพ่อกูเล่าเสียนั่นล่ะ
อืม
เรามาตะโกนบอก
มันมามันมาว่าจังไดแม่
เออมาบอกอยู่หน้าบ้านนี่
มามาหน้าบ้าน
แม่นว่าอันถืออยู่บ่เลขนั่นพุ่นละบ่ถือแล้ว
อื ม
ถือก็ถือน้อยๆบ่มั่นใจก็ได้ว่านะบอกแล้วว่าเก้าห้าห้าเก้าผู้ซื้อเป็นก็ได้เทิงล่างเทิงบนเนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับ
หกห้าห้าหกถือเทิงล่างเทิงบน
ครับออกงามเลยงวดนี้
บ้านนี้ก็ เออบ้านนี้เพิ่นว่าซื้อเอาเด้อนำเลขบ้านนั่นล่ะว่าซั่นสองสองแปดหก
เลขบ้าน
ครับ
แม่นแต่ตัวเราบอกแล้วเราบอกแปดห้าแต่ว่าอืมหามันขึ้นมันลงหั้นนะเพิ่นว่าได้ว่าเอาสองแปดสองแปดหกบ้านเลขบ้านนะ
ครับ
อื
ครับ
แต่ว่าตัวเราบอกอันแปดห้า
ม เพิ่นบอกแม่จอยนั่นคือแปดห้า
แม่น
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้ซื้อบ้านเลขที่นำ
เออ
จั่งซี้บ่หรือแม่จอย
เพิ่นมาบ้านเฮาหั่นนาง
อ๋อ
ก็ได้ซื้อเป็นบ้านเลขที่นำเด้อว่าซั่น
อื
ครับ
ม
แต่ตัวเราบอกแล้วเราบอกแปดห้า
ครับ
แปดห้า
อืม
ลองเบิ่งหามันเข้าของเพิ่น
ครับ
เพิ่นบอกก็เข้าผู้เที่ยอยู่ได้ล่ะ
อืม เพิ่นเพิ่นได้เข้ามาในบ้านอยู่บ่แม่จอย
ยืนอยู่ข้างนอก
ยืนข้างนอก
ตะโกนบอก
เออก็แปลกอยู่เนาะบ่าวแอมเนาะ
นะ
ครับผม
อืม
ส่วนมากคันเป็นคนที่เสียชีวิตนี่มาบอกนี่จะเข้าบ่ค่อยเข้ามาในบ้านเนาะ
พอเทือง ครับเพิ่นเข้าบ่ได้ครับ
อืม เพิ่นเข้าบ่หลายทีมันเป็นที่สถานเนาะ
เข้าบ่ได้ ครับ
ต้องขอซะก่อนได้จึงเข้าได้
มีแนวรักษาคุ้มบ้านเนาะครับเนาะ
แม่นมาลองลองเบิ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้สองแปดหกกับอืมแปดห้า
สองแปด
คือขึ้นคือลงเนาะ
ครับ
แปดหกก็เป็นแปดเก้าก็ได้เด้
สอง
ครับกันลงเนาะครับ
แม่นแม่น
แม่น
อืม
เพราะว่าถ้าตัดเลนสองแปดหกนี่ก็เป็นแปดเก้าเก้าแปดนำเพราะว่าหกกับเก้ามักมักจะเป็นตัวเดียวกันเนาะบ่าวแอมเนาะ
ลองเบิ่ง
ครับผมพอเทือง
อืมลองเบิ่งลองเบิ่งหามันเข้าอีกเนาะเบิ่งหนึ่งหันก็
อืม ครับ
ให้เต็มๆอยู่แล้ว
ครับ อันเป็นจังไดครับ อันพระเพิ่นที่มรณะไปนั่นมามาบอกอีกแล้วบ่ครับ
บ่ทันได้ฝัน
บ่ทันได้ฝันเลย
แม่น
โอ้ยครับ นี่ก็แม่นคือกันได้ครับพ่อเทือง แต่งวดของหันนี่ก็ถือว่าหลุดนิดนึงแต่ก็อยู่เลขของแม่จอยมาเข้าห้าเก้าที่เลขของแม่
อืม
อืม
จอยมักส่วนตัวเนาะครับ
แม่น
ครับ อันนี้เป็นเลขมักมีบ่งวดนี่เลขมักมีบ่ครับ
อ๋อ
มักตัวใดครับกาวาครับ
มักอันแปดหกหกแปดแล้ว
แปดหกหกแปดบ้านเลขที่นี่ตัดเลน
แม่น
โอ้ครับ อยู่ในนี่อยู่ในนี่
เออมักตัวนี้ล่ะ
ครับ
ลองเบิ่งเนาะหาฝันอีก <laughs> จังว่ากันอีก
อืมครับผม ครับ ก็ใกล้ๆโค้งสุดท้ายยังมาติดตามอีกครั้งหนึงเนาะแม่เนาะเพื่อว่าอันพระที่เพิ่นมรณภาพไปเพิ่นมาให้มาเข้าฝันมาบอกตัวเลขตัวหยังอีกเนาะ
จ้า แม่น
ครับ
แต่ว่านี่เป็นเป็นพ่อแม่นบ่พ่อของแม่จอย
แม่น แม่นแม่นพ่อผู้เลาเสียนั่นนะ
ตรงๆเลยแม่นบ่ครับ อืมเพิ่น
อายุคุณพ่อล่ะครับบาดนี้จักปีครับเพิ่น
เก้าห้า
เพิ่นเสียตอนเก้าสิบห้าปีเนาะครับ
แม่น
อืมแต่มันก็ออกมาแล้วครับ
มันออกแล้ว
แม่นมันออกแล้ว
อายุแม่จ้อยล่ะครับบาดนี้
หกสามหกสาม
อายุคุณแม่หกสิบสามปีเอาเขียนลงนะครับ เพราะว่าอัน
หกสิบสาม
หา เอฟ ซี เพิ่นถามหาเนาะครับพ่อเทือง
แม่น
แม่น
หกสิบสามปี
บางคนว่าคือบ่ถามอายุเพิ่นนำแหน่บ้านเลขที่แห
ครับ
หกสิบสาม
น่เพราะว่า
ครับ
บ้านเลขที่เพราะว่าเพิ่นบอกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
หกสาม
ก็แสดงว่าเหลืออายุ
แม่นครับ นี่ อายุหกสิบสามปี
หกสิบสามปี
ครับ
แต่ว่าบ่ทันบ่ทันออกอายุบ่ทันออก
อืม
ครับ
แต่ว่าวันเกิดพศออกเบิดแล้ว
จดไว้เรียบร้อย
วันเกิดพ่อสออกไปแล้วยังเหลือ
ครับ
แม่น
แต่อายุ
ครับ
อ่าเนาะ
<laughs> เหลือแต่อายุจ้า
ให้แม่จ้อยเพิ่นถืออันกระดาษโชว์ตัวเลขให้
ลองเบิ่ง
เอฟ ซี เพิ่นได้แคปหน้าจอเบิ่งแหน่ครับผม
ครับผม
อ่า
นี่ครับสองแปดหกนี่เป็นบ้านเลขที่เนาะแม่จอยเนาะ
ลองเบิ่ง แม่น
แปดห้านี่เป็นพ่อเพิ่นเสียชีวิตเพิ่นมาหาเพิ่นมาบอกแปดห้าอายุแม่จอยหกสิบสามปีเด้อครับท่านผู้ชม
จ้า
ส่วนเป็นที่ว่าผีพระที่เพิ่นมรณภาพไปนั่นยังแม่จอยว่ายังฝันบ่ได้เห็นเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาหาอีกเอาก็เพื่อว่าคงสุดท้ายเพิ่นมาหาเฮาก็จังว่ากันอีกเนาะบ่ยำเนาะ
ครับผมพ่อเทือง
ครับผม สุดท้ายนี่ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานของเจ้าเนาะ
ครับครับขอบคุณครับคุณแม่
ขอบคุณหลายๆครับแม่จอยขอบคุณ
จ้า
ครับครับ
หลายๆ
จ้า
สวัสดีครับ
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่จอยค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่สองแปดหกแล้วก็แปดห้าอายุของคุณแม่จอยก็อายุหกสิบสามปีค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่จอยเนาะค่ะเนาะประจำวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะก็อยิผู้ภาพไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมมาทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ